คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีเมถุนกันบ้างนะครับทุกคนในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ชาวเมถุนจะมีภาพรวมเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนนะดาวปีก็ดาวมฤตยูนะในภพเรือนวินาศเกี่ยวกับเรื่อง อะไรที่เราอยู่เบื้องหลังเบื้องลึก ความลับโครงการโปรเจกต์อะไรที่เรา ยังซุ่มทำอยู่ยังไม่อยากเปิดเผย นะ ตรงเนี้ย พยายามอย่าให้ใครรู้มากเนาะถ้าเกิดเป็นความลับนะยิ่งรู้มากเดี๋ยวความลับมันจะถูกเปิดเผยนะครับหรือว่าอะไรที่เราปกปิดซ่อนเร้นก็ระวัง นะครับความลับถูกเปิดเผยได้ในช่วงนี้นะ อีกมุมนึงของดาวมฤตยูเนี่ย เกี่ยวกับสุขภาพก็ได้นะ ในช่วงนี้ชาวเมถุนก็ต้องระมัดระวังเรื่องจากเกี่ยวกับสุขภาพเพราะว่าความเป็นมฤตยูเนี่ย เขาจะปรากฏเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไง เพราะฉะนั้นดูแลร่างกายให้ดีกินอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะครับเพื่อป้องกัน โรคภัยไข้เจ็บที่แบบมาแบบไม่ทันไม่ทันตั้งตัว นะนี่คืออิทธิพลของดาวมฤตยูเนาะ มาดูดาวเสาร์กันบ้างนะครับทุกคนดาวเสาร์ นะครับดาวเสาร์มาจากมรณะไปอยู่ภพเรือนสุภะไอ้ตรงนี้ก็ต้องระวังเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะครับ ญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วย ใครที่ดูแลญาติผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะครับก็ดูแลท่านดีๆนะครับหรือไม่ก็ เรื่องของ ความสำเร็จ ก็มาจากต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ นะบางทีเราอาจจะทำอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศทำอะไรเกี่ยวกับ ออนไลน์ ในช่วงปีนี้มีโอกาสที่จะเติบโตได้เลยนะแล้วก็ดาวราหูไปอยู่ในภพเรือนกัมมะเนี่ย ค่อนข้างเด่นชัดเกี่ยวกับ ต่างประเทศเกี่ยวกับต่างชาติเกี่ยวกับ อะไรที่เราทำออนไลน์ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ทุกราศีนะพี่ตี๋แนะนำนะแนะนำเกี่ยวกับ หน้าที่การงาน เอาตัวเองเข้ามาในออนไลน์นะครับเพื่อเป็นการเปิดช่องเกี่ยวกับ ดวงชะตาให้มันมีความสัมพันธ์กับ ออนไลน์บางคนไปต่างประเทศไม่ได้ไง นะครับการทำอะไรที่เป็นออนไลน์เนี่ยเป็นการช่วยเสริม ดวงอีกทางหนึ่งนะเพราะบางที ดวงมันมาทางนี้แต่มันไม่มีทางเข้านะออนไลน์ไปอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะมาช่วยได้นะครับ ดาวพฤหัสนะครับพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนวินาศ นะการงาน การงานจะค่อนข้างโดดเด่นเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาออนไลน์หรือไม่ใครที่มีโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ ซุ่มเงียบทำอยู่ยังไม่เปิดเผยก็ได้ นะอาจจะมีโครงการใหม่ๆนะชาวเมถุนบางคนมีโครงการที่ยังไม่อยากเปิดเผยใครแอบซุ่มทำแบบเงียบๆนะแล้วเดี๋ยวรอให้ดาวพฤหัสเขาย้ายมาตรงเนี้ย ประมาณปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆเปิดตัวออกมานะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของชาวเมถุนในรายปีนะพี่ตี๋ เมื่อกี้เป็นดาวปีนะ ทีนี้มาดูดาวเดือนกันบ้างนะครับทุกคน ดาวเดือนเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวของชาวเมถุนเลยดาวพุธนะ ดาวพุธมาอยู่ในภพเรือนการเงิน เพราะฉะนั้น ในเดือนนี้เดือนสิงหาคมเนี่ย ชาวเมถุนก็ยุ่งอยู่กับการหาเงินนะครับ ยุ่งอยู่กับการทำงานการหาเงินการสร้างรายได้ นะ อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะตรงนี้ก็เป็นการศึกษาการเรียนรู้นะครับ ดาวอาทิตย์มาจากสหัชชะ นั่นหมายความว่าต้องมีการเดินทางด้วยนะ การเงินของชาวเมถุนเนี่ย ถ้าเกิดมีการเดินทางแล้วก็การศึกษานะครับ การพูดการคุยการเจรจาจะค่อนข้างเสริมในเรื่องของการเงิน ชาวเมถุนนะ เพราะว่าอาทิตย์มาตำแหน่งนี้เป็นมหาจักร นะ ต้องเหนื่อย ต้องลงทุน ต้องเดินทาง ต้องศึกษา ต้องแลกเปลี่ยน นะ คือไม่ได้อะไรมาฟรีๆอ่ะนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ทำ อะไรนะ ก็อย่าอยู่เฉยๆนะ พยายามขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว นะครับ เพื่อกระตุ้นช่องทางการเงินให้ดีนะครับ ในช่วงเดือนนี้เนาะ แล้วก็ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ มาอยู่ในภพเรือนสหัชชะเนี่ย ดาวศุกร์ที่เขามาจากวินาศนะ แล้วก็มาจากปุตตะ ตรงเนี้ย เกี่ยวกับรถบ้านที่ดินก็ได้นะ หรือไม่ก็ บริวารมาช่วยส่งเสริม นะครับ มาช่วยส่งเสริมเรื่องของ การสร้างรายได้ก็ได้นะ บางคนเนี่ยมีบริวารมาแล้วทำให้การหาเงินคล่องขึ้นก็ได้นะ หรือไม่ก็ ปุตตะอีกมุมนึงนะ เกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงก็ได้ สัตว์เลี้ยงให้โชคก็ได้ นะ ดาวศุกร์ตรงนี้เขาเป็นอุดมเกณฑ์เขาคือ เกี่ยวกับเรื่องของ ทรัพย์สินเกี่ยวกับความสำเร็จนะ แล้วก็ดาวศุกร์มาจากวินาศนะครับ มี การพูดคุยกันแบบ ลับๆก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทอง อ่า เดี๋ยวค่อยๆไล่ไปนะ ตอนนี้ น่าจะเห็นเค้าโครงเรื่องของการเงินของชาวเมถุนละ อาจจะมีการเจรจาอะไรกันแบบลับๆ มีการทำธุรกิจใหม่ๆ นะ ทีนี้มาดูเรื่องของ ดาวอังคาร อ่า เดี๋ยวว่ากันดาวอังคารก่อน ดาวอังคารเนี่ยมาจากอริไปอยู่ในภพวินาศ อริไปวินาศเนี่ยพี่ตี๋มองเป็นหนี้สินก็ได้นะ อาจจะมีเกณฑ์ นะ ในช่วงนี้อาจจะมีการพูดคุยการเจรจาอะไรกันแบบยังไม่อยากเปิดเผย นะครับ และดาวอังคารตรงนี้เป็นราชาโชคด้วย นะ ค่อนข้างที่จะราบรื่น นะอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสพฤหัสมาจากภพการงานแล้วก็ภพ ปัตตนิคนรักคู่ครองนะช่วงนี้มีการเจรจาการพูดการคุยกันแบบ ลับๆยังไม่อยากเปิดเผยซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับรถบ้านที่ดินหรือไม่ก็คนในครอบครัวก็ได้อาจจะมีเกณฑ์การซื้อบ้านซื้อรถ นะซ่อมแซมต่อเติมให้มันดีขึ้น แต่ในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการศึกษาเรียนรู้นะครับการพูดการคุยการเจรจาก็เป็นได้นะครับ อ่ะอีกเรื่องนึงนะครับดาวพฤหัส เรื่องของความรักนะครับพฤหัสในช่วงนี้อยู่ในภพเรือนวินาศในช่วงนี้ชาวเมถุนก็ต้องระมัดระวังนะครับมีปากมีเสียง นะครับอยู่ร่วมกับดาวอังคารด้วยอังคารมาจาก อังคารมาจากภพอริระวังมีปากเสียงกับคนรัก นะคู่ครองคนรักอังคารอีกภพหนึ่งมาจากลาภะ นะครับก็ ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ระวังเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์นะ เรื่องผลประโยชน์เรื่องผลประโยชน์เรื่องการคุยการเจรจาที่ไม่ลงตัวนะครับกับคนรักคู่ครองหรือไม่ก็มีความ อาจจะมีปัญหาการกระทบกระทั่งกันนะแต่ก็ไม่รุนแรงนะเพียงแต่ว่าพยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับในช่วงนี้ นะครับ หรือไม่ก็ ในช่วงนี้อาจจะห่างจากคู่ครองไปทำต่างไปธุระต่างจังหวัด ไป คู่ครองคนรักเราอาจจะอยู่ห่างไกลกับเราในช่วงนี้ก็ได้อาจจะไปทำงานทำการนะครับ ต่างถิ่นต่างแดนนะครับอาจจะอยู่ห่างกับเราช่วงนี้สักพักหนึ่ง ก็เป็นได้ นะ ก็เป็นภาพรวมของชาว เมถุนในเดือนเดือนในเดือนสิงหาคมเนาะ การงานนะการงานของชาวเมถุนเนี่ยดาวพฤหัส นะครับการงานก็มาอยู่ในวินาศ ค่อนข้างโดดเด่นเกี่ยวกับงานต่างประเทศนะงานต่างประเทศงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาคน นะครับ งานเบื้องหลังงานออนไลน์ก็ได้ นะอย่างที่บอกชาวเมถุนนะในช่วงนี้ก็ ยุ่งอยู่กับการหาเงินนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะอ่าอย่างที่พี่ตีบอกนะอย่าลืมหาช่องทางออนไลน์นะครับใครที่ไม่ได้ทำงานต่างประเทศ พยายามหาช่องทางออนไลน์ไว้นะครับ เปิดช่องเปิดไลน์เอาไว้เนี่ยเพื่อเป็นการ ปรับดวงให้มันเข้ากับ ยุคเข้ากับสมัย แล้วเดี๋ยวช่องทางเดี๋ยวเขามาเองนะครับบางที ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดทางเนี่ยบางทีช่องทางนี้มาเข้าไม่ถูก นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับตัวให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยเพื่อเป็นการเปิดทางนะครับ แล้วเดี๋ยวสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยบางทีเราก็ ปรับตัวได้ทันมันก็รับได้ นะ นี่ก็เป็นภาพรวมของชาว เมถุนนะใน ช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ดูดวงให้สนุกนะครับทุกคนมีความสุขแล้วก็มีสติกับชีวิตประจำวันแล้วเราก็จะเป็นคนที่ อยู่เหนือดวงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ